สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ในสวนในระเบียงค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาปลูกต้นไม้ใหม่นะคะ ปกติแล้วนะคะเราก็จะปลูกแต่ส่วนมากนะคะ เป็นไม้ดอกนะคะ วันนี้นะคะจะหันมาปลูกไม้ใบบ้างค่ะนี่ค่ะ ต้นไม้ใหม่ที่จะปลูกวันนี้นะคะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ชื่อว่า Philodendron Imperial Green นะคะ ต้นนี้นะคะเป็นของเอกะฟาร์มค่ะ ก็ได้มาประมาณเกือบจะ3อาทิตย์แล้วนะคะแล้วก็ลองเลี้ยงดูก่อนนะคะ ก็เลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเรารดน้ำประมาณ3-4 วันหนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้อิงอาศัยนะคะ ไม่ต้อง รดน้ำทุกวันก็ได้นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเลยอยากจะเอามาลงกระถางนะคะนี่ค่ะ กระถางที่เตรียมไว้นะคะ ตรงนี้เป็นกระถางทรงสูงนะคะ แล้วก็เราจะเอาไว้ในระเบียงของเรานะคะ ก็ต้นนี้นะคะเขาชอบร่มรำไรนะคะ หรือ ใต้ต้นไม้ก็ได้นะคะ ต้นนี้ถ้าปลูกใต้ต้นไม้นะคะ เขาอาจจะสามารถอิงไปกับต้นไม้นะคะ แล้วก็ขึ้นเลื้อยต้นไม้ไปก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำให้แตกเป็นกอก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเป็นทรงที่เป็นกออยู่แล้วนะคะ ก็ต้นนี้นะคะเรามีอยู่แล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นต้นไม้ที่เพื่อนให้มานะคะ ซึ่งต้นนั้นเนี่ยตอนนี้อยู่ใต้ต้นลำไยต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่ว่ายังเข้าไปดูไม่ได้เพราะมันรกนะคะ ก็เลยได้ต้นนี้มานะคะ เป็นต้นเล็กๆนะคะ ยังเป็นถือว่าเป็นแบบว่า ต้นที่อายุไม่มากนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาเลี้ยงไว้ในระเบียงนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยขนาดกำลังพอดีนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะงานวันนี้นะคะ เบาๆค่ะ ปลูกฟิโลเดนดรอนนะคะ ไม้ใบฟอกอากาศค่ะนี่ค่ะ ใบของเขานะคะจะเป็นทรงรูปหัวใจนะคะ มันวาวแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ดูแบบว่าเข้มสะอาดเลยนะคะ แล้วก็ต้นที่เราได้มานะคะนี่ค่ะกำลังแทงยอดใหม่ออกมาใบหนึ่งตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีกอใหม่ออกมาตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วเราก็เอาหินกรวดมาใส่นะคะ ใส่รอบๆเนี่ยค่ะวางไว้บนดินนะคะ เวลารดน้ำนะคะ จะได้ไม่กระเด็นนะคะ ก็ดินข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่กระเด็นมาโดนใบค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็เอามาปลูกไว้เอามาวางไว้ข้างกับเก้าอี้นะคะ ตรงนี้เราทำเก้าอี้เหล็กไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาเป็นที่นั่งเล่นค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้แตกเป็นกอตรงนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ วันนี้ลองหันมาปลูกไม้ใบบ้างนะคะ ปลูกไม้ดอกมาซะเยอะเลยค่ะ ก็เผื่อใครชอบนะคะ ลองหามาปลูกดูนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ